สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ดูภาคแรกกันไปแล้วนะฮะ กลับมาดูภาค สอง กันนะฮะ ในตานี้ เราก็อยู่กับคุณ Dark Star นะครับ เป็น Terran สีแดงนะฮะ อ่า อยู่ที่ฝั่งขวาบนนะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณอะไรเนี่ย Frat Swag Yolo นะฮะ โอ้โห ชื่ออ่านยาก เป็น Protoss สีน้ำเงินที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ โอ้ เป็น Nexus skin Tal'Darim เอ้ย skin Forge นะฮะ แล้วก็ Probe นี่เป็น skin Golden Age นะฮะ โอเค อ่ะ อยู่ใน map Alcyone แอล อี นะฮะ ซึ่งระหว่างนี้นี่ผู้เล่นทั้งสองท่านเขาก็ พูดคุยทักทายกันนะฮะ ด้วยความ อืม ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ไม่แปลแล้วกันนะ มันก็แบบ บัฟกันไปมาประมาณนี้นะฮะ บลัฟ บลัฟ เออ นั่นแหละ ก็กึ่งกึ่งด่าทอนะฮะ ก็ไม่แปลแล้วกันนะฮะ มาดูรูปเกมกันดีกว่านะครับ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีแดงก็ลง barracks ส่วนสีน้ำเงินส่ง probe วิ่งมา scout นะ แล้วก็มาไล่ช็อต เอ็ม ซี วี เอ้ย เอส ซี วี นะฮะ เอ็ม ซี วี นั่นมันอีกเกมหนึ่งนะฮะ นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นนี้นะฮะ แล้วก็สร้างเสร็จไหมครับ เสร็จ เรียบร้อยนะ อ่า delay ไปนิดนึงนะฮะ อู้ แต่ว่า เอส ซี วี ตาย อื้อหือ เป็นภาพที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันนะฮะ อ่ะ อ๋อ ลืมบอกไปนะฮะ ผู้เล่นทั้งสองท่านนี้อยู่ในลีก Diamond กันทั้งคู่เลยนะฮะ ก็แสดงว่าเป็นผู้เล่นฝีมือดีอยู่นะฮะ แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่แบบ เรียกได้ว่าเป็นปรมาจารย์ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ ระดับ professional อะไรประมาณนั้นนะ แค่ Diamond นะ Diamond แต่ว่า Diamond ในส่วนใหญ่ก็จะ ดีอยู่แล้วนะฮะ อ่า ยกตัวอย่างเช่นคุณ Maniacs ที่เป็นผู้เล่นชาวไทยของเรานะ ที่ผมเอาเกมของเขามา cast บ่อยๆนะ <laughs> เออ นั่นแหละครับผม อ่ะ ตรงนี้ ลง base สองนะ ฝั่งสีแดง ฝั่งสีน้ำเงินก็พยายามที่จะป่วนนะ โอเค เรียบร้อย อืม แตกไปแล้วนะฮะ โอเค ฝั่งสีแดงเปิดด้วย Marine นะฮะ โอ้โห set waypoint ไว้ไกลมาก มานี่เลยนะฮะ อื้อหือ โอเค cancel ไปแล้วฮะ อ่ะ ตรงนี้ ฝั่งสีน้ำเงินก็มาลง gateway นะ จุดนี้นะฮะ เปิดเป็น Adept ก่อนเลยนะครับ โอเค โชคดีนะที่มันมาออกตรงนี้ ถ้ามันออก ตรงนี้นี่คือ หนังชีวิตเลยนะฮะ <laughs> อ๋อ Reaper อ๋อ มี Reaper นำมาก่อนแล้วนะฮะ โอเค ขออภัยนะ ไม่เห็น Reaper Adept พยายามวิ่งตามนะฮะ ไม่ทันนะครับ Reaper มาตรงนี้แล้ว อ่า ฝั่งสีน้ำเงินสร้างตรงนี้เพื่ออะไร เพื่อป้องกันไม่ให้ Reaper ตัวเมื่อกี้แหละฮะ โดดขึ้นมาตรงนี้ได้นะ จริงๆมันโดดขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่ามันจะออกไม่ได้นะ นั่นแหละฮะ โอเค Stalker มาแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้ยังไงแบบไหน อืม ดูกันนะ โอ้โห Pylon โดนยิงไปนิดหน่อยนะฮะ Stalker เพิ่งจะขึ้นมานะ แล้วตรงนี้สร้างอะไรมาอีกครับ Stalker อีกตัวหนึ่งเหรอ เออ ก็ก็ดีก็ดีฮะ โอเค base สองเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ฝั่งสีแดงว่าไงฮะกำลังอัปเกรดเป็น Orbital Command อยู่นะ ตรงนี้ส่ง Adept ออกมา scout ดูนะฮะ แล้วก็เจอ Marine ไล่ยิงอยู่นะฮะ แล้วก็ส่งร่างเงาเข้าไป ฝั่งสีแดงไม่ได้ทำ supply เอ้ยไม่ได้ดึง supply ขึ้นมาบล็อกนะฮะ แตกครับเรียบร้อยหมายถึง Adept นะฮะ แต่แต่ทุยลิ้นพันกันอีกแล้วขออภัย หมายถึง Adept ที่แตกนะฮะ โดนจิ้มตายนะฮะ โอ้โห ขึ้น Factory เสร็จปั๊บ กด Hellion มาก่อนหนึ่งคัน แล้วก็ Widow Mine อีกสองนะ ตรงนี้เป็น Starport นะครับผม น่าสนใจนะว่าจะเล่นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ว่าครับ Probe โดนยิงแตกตูมเรียบร้อยนะฮะ ไม่รอด โอ้โห พลิกคว่ำเลยนะฮะ อืม โอเค Reaper ตรงนี้ยังอยู่ อ้าว warp gate มาแล้วนะฮะ ของฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม Robo ก็มาแล้วเช่นกัน gateway double gateway นะฮะ ตอนนี้ Twilight Council กำลัง research เอ่อ charge เอ้ยไม่ใช่ชาร์จอ่าชื่ออะไรนะ blink นะฮะ พูดผิดนะ ชาร์จนั่นมันของ Zealot นะ ชาร์จให้กับ เอ้ย blink โอ้ สับสน อ่ะ blink นะ ให้กับ Stalker นะ ขออภัยนะครับ ขออภัย ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ก็มี Hellion ออกมาแล้วหนึ่งคันนะ อันนี้ skin น่าจะเป็น Special Ops นะ ถ้าจำไม่ผิด โอเค Starport มาแล้วกด Medivac มาก่อนหนึ่งคัน เอ้ยหนึ่งลำเลยนะ แล้ว อืม Factory โอเค Widow Mine มา Factory ถ้า Widow Mine ตัวนี้เสร็จเขาน่าจะสร้าง Add On นะ น่าจะเป็น Tech Lab นะ ควรจะเป็น Tech Lab เลยด้วยซ้ำนะ โอเค นั่นแหละครับ ถูกต้องที่สุดแล้วนะ จังหวะนี้ Tech Lab เสร็จปั๊บก็อาจจะมีการสลับให้ Barrack มาลงตรงนี้นะ แล้วก็เอา Factory มาต่อกับ Reactor ตรงนี้นะครับ ตามสูตรที่คิดไว้นะ แต่ว่าตอนนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินเข้าส่ง Observer นำไปก่อนนะฮะ เป็น Unit Detector แล้วก็เป็นตัว Scout ที่ดีนะฮะ ล่องหนด้วยนะ ตรวจจับล่องหนแล้วตัวมันก็ล่องหนเองด้วยนะฮะ สวยงามนะครับ มาตรงนี้ อ่า อย่าเข้าไปใกล้มากนะ เอ้ย แต่ฝั่งสีแดงเหมือนจะเห็นนะครับ โอเค ดึง Marine มากดสแกนแล้วก็ยิงทิ้งเลย ยังนะ สแกนแล้วโอเค บึ้ม เรียบร้อยครับผม ตามระเบียบนะ อ่ะ Observer ไปแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Stalker ฝูงใหญ่เข้ามา โอ้ แต่ผมว่าเข้าตีน่าจะยากแล้วนะฮะ เขามีบังเกอร์ที่ยัด Marine เข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็มีเอ่อ อะไรนะ มี Marine อีกฝูงหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ซึ่ง Stalker มันเป็น unit ที่แพ้ทาง Marine อยู่แล้วนะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไง ตรงนี้ โอ้ ยานขนส่งจะมา drop Widow Mine ไม่ได้นะ มี Stalker อีกฝูงหนึ่งอยู่ในบ้านนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน ยังดีอยู่นะฮะ ยังดีที่มีอะไรไว้กันบ้านนะฮะ <laughs> อ่า โอเคครับ gateway กำลังมาอีกที่หนึ่งนะ ตรงนี้ลง Pylon ทำ supply เพิ่มนะฮะ ก่อนที่มันจะบล็อกนะครับผม Siege Tank มาแล้ว เอาไว้สู้กับ Stalker เยอะๆนะฮะ Raven ยานบิน เอ่อ support นะฮะ โอ้ ฝั่งสีน้ำเงิน อือหือ นาทีที่หกกว่าๆนะฮะ Templar Archives มาแล้วกำลัง Research Psionic Storm อยู่เลยนะครับ ชัดเจนนะฮะ จะเล่นสาย High Templar นะฮะ ผมว่าก็เป็นตัวเลือกที่ถูกนะ เพราะว่าฝั่งฝั่งสีแดงเนี่ยเขาเล่น Mass Marine ไง เออ เสกฟ้าผ่าบึ้มเนี่ยหายไปทั้งกองเลยฮะ แล้วก็สามารถทำ feedback ตัว Raven ได้ด้วยนะ เออ แล้วยังไงครับจังหวะนี้ ฝั่งสี โอ้โห สีแดงตัวเก็บได้ ยี่สิบ ตัวเยอะไปนะ ส่งมาเก็บแก๊สสักหน่อยนะฮะ ก็จะดีนะครับ โอเค มันก็เหลือ สิบเจ็ด มันก็เกินอยู่ดีครับผม โอเค ส่งออกมาตรงนี้ตัวหนึ่งมาลง base สามนะครับ จังหวะนี้ว่าไงฮะ Stalker เข้ามา ยิง Marine ตายไปคนสองคน แล้วก็ต้องออกก่อนนะ ตรงนี้สแกนดูเลยนะครับ ว่าเจออะไรบ้างนะ ไม่เจออะไรเลยนะครับ นอกจาก Stalker ฝูงเมื่อกี้นะฮะ โอเค และในขณะเดียวกันนะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเขาก็ลง base สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ High Templar ถูก warp ลงมา เพื่อจับรวมร่างเอาอย่างนะ อย่างอย่าง ผมว่า skin นี้มันสวยดีนะสำหรับ Protoss หมายถึง skin unit นะฮะ มันดูอลังการมากเลยอะนะเป็น Zealot ที่แบบ นั่นแหละ มีการประดับประดาที่สวยงามเพิ่มเติม แต่ว่าตอนนี้สีน้ำเงินเข้าแล้ว อ่า แล้วก็ถอยออกมานะฮะ โอเค โอ้โห Marine Marauder Medivac สาม เอ็ม พื้นฐานเลยนะฮะ แล้วก็มี Widow Mine ด้วยนะ เอาไว้ทำ zone control นะ เขาปะทะกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ว่าไงฮะ อือหือ เอา blink หนีเลยนะฮะ ไม่ไหวนะครับ โอ้โห ฝั่ง ฝั่งสีน้ำเงินฝูงนี้เนี่ยยังไงก็สู้ Terran สีแดงจุดนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ บี เอส คืออะไรครับ ไม่รู้ แต่ว่าสแกนดูเลยนะฮะ เจอทุยเจอแล้วนะฮะ base สาม ชัดเจนมากตรงนี้อะไร pylon โอเค สแกนดูแล้วไงครับ จะเข้าตีเลยไหมครับ ฝั่งสีแดง ไหลขึ้นไปข้างบนนะฮะ มีการอัปเกรดบวกหนึ่งกำลังมานะครับ จากฝั่งสีแดงนะฮะ บวกหนึ่งทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันเลยนะฮะ อยู่ไหน อยู่หลังบ้านนะ โอเค ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเจอฝูง Zealot ไม่ไหวนะครับ ปล่อย Widow Mine มุดดินรอไปก่อนนะ ตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็จะเข้ามาตรงนี้ แล้วก็โอ้โห วางกับดักไว้อย่างดีเลยนะ ฝั่งสีแดง Widow Mine มุดดินทันไหม ทันอยู่นะ ชี้เป้ายิง ตูมเรียบร้อยครับผม อือหือ ยิงเสร็จปุ๊บก็โดนทำลายนะ นั่นแหละครับ ยังไม่ได้อัปเกรด อ่า Reeling Claw นะ มันก็เลยล่องหนไม่ได้นะ เวลามันติด cooldown นะฮะ ตัว Widow Mine นะ และฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้กด Dark Shrine มาแล้วนะครับ Double Robotics Facility นะ โอ้โห Double Forge ด้วย อืม ทำไมฝั่งสีน้ำเงินทรัพยากรเยอะจัง เงินเยอะแบบนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ค่อยได้สร้างกองทัพนะฮะ อ่า โอเค ตรงนี้ไว้ยังไงครับ เอามาปล่อยที่ base สองนะครับ ต้องดึงคนงานหนีนะ จังหวะนี้ โอ้โห Zealot ฝูงใหญ่เลยนะ ก็อย่างน้อยก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะฮะ ได้ไปหลายตัวอยู่นะ โอเค ตรงนี้ฝั่งสีแดงมา drop ตรงนี้นะครับ มี Ghost Academy แล้วนะครับ กำลัง Research อ่า skill ล่องหนอยู่นะฮะ เออ นั่นความสามารถในการล่องหนนะฮะ โอเค Supply Block นะฮะ ต้องเรียก Supply มาเติมนะ นี่นะ จุดนี้นะครับ จากฝั่งสีแดงนะ ว่าแต่สีแดงเขาไม่สร้าง Supply Depot เพิ่มเหรอครับ มันจะบล็อกนะฮะ ตอนนี้เอาบล็อกเรียบร้อยแล้วครับ ร้อยสามสิบสาม ต้องสร้างเพิ่มแล้วนะฮะจังหวะนี้โอเคถ้าไม่สร้างก็ต้องเรียกลงมาเพิ่มนะแต่ว่าถ้าคุณเรียก supply แบบนี้เนี่ยมันเปลือง energy นะฮะ อืมเก็บไว้สแกนก็จะดีกว่านะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือยังนะ <coughs> หมายถึงคุณ Dark Star เขารู้หรือยังว่าโอ้ยังไม่รู้นะว่ามี Dark Shrine นะฮะ โอเคชัดเจน ฝั่งสีน้ำเงินเป็นไงไหนขอดูมุมมองของเขาสิ เป็นอย่างนี้นะครับส่งกองทัพออกไปก่อนนะแล้วก็มาปะทะกันณจุดนี้นะครับเจอ Widow Mine ทำ damage ไปได้นิดหน่อยนะ อ่านิดหน่อยก็คือครึ่งหลอดเลยนะ โอเคครับสแกนดูเลยครับฝั่งสีแดงตัดสินใจยังไม่เข้านะแต่เขายังมีอีก ฝูงหนึ่งตรงนี้นะฮะ เอาไว้ทำ harass นะครับผมขึ้นยานแล้วนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินอัปเกรดบวกหนึ่งกำลังตามมานะแต่ฝั่งสีแดงนี่กดบวกสองไปแล้วนะ มีโอ้มีนิวเคลียร์ด้วย ครับมีนิวเคลียร์แบบนี้แสดงว่าต้องต้องมี Ghost ยังไง Ghost อ่าอยู่นี่นะฮะ เอาไปยิง อี เอ็ม พี ไว้สู้กับฝั่ง Protoss ได้แล้วตอนนี้ส่ง Zealot เข้ามานะฮะ มาไล่ฟันเลยครับอย่างดุเดือดนะฮะจังหวะนี้ฝั่งสีแดงก็ต้องขึ้นมาเคลียร์นะครับอือหือ แล้วบังเกอร์แตก Siege Tank แตกด้วยนะฮะเรียบร้อยครับโอ้ย Ghost วิ่งผ่าน Zealot ไปได้อย่างปลอดภัยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเหลือเชื่อนะเอาโดน snipe ไปเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้แล้วเขาก็มา drop ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะฮะอืม Stalker blink อัดหน้าเลยครับแตกหนึ่งลำนะฮะแล้วยังไงครับลำที่สองเอารอดอยู่นะ โอ้โหมีบางส่วนที่ตายนะแต่ว่าเมื่อกี้ตายยกลำนี่เป็นอะไรที่เสียดายอยู่นะโอ้โห โอเคครับว่าไงฮะฝั่งสีแดงบวกสองกำลังมานะครับเล่น bio ยืนพื้นนะฮะชัดเจนมาก มี Ghost มาอย่างนี้ อี เอ็ม พี พร้อมนะครับ มี skill ล่องหนด้วยนะเอาไว้เอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรนะใช้กับการลง nuke นะฮะ อ่าแต่ว่าเขาจะไปลงตรงไหนนี่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงรู้แต่ว่าตรงนี้ที่แน่ๆนะยานขนส่งรอลอยอยู่ตรงนี้เลยนะ สีน้ำเงินเห็นหรือเปล่าฮะไม่เห็นนะครับโอ้โหนิดเดียวจริงๆเฮ้ย มี Archon มาแล้วนะฮะนี่ไงโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ตัวสร้างมาแล้วก็ไม่ได้เอาออกไปโจมตีด้วยนะฝั่งสีแดงไม่ให้เห็นอยู่นะครับส่ง Marine ไป scout ซูมออกเลยครับตรงนี้มี Widow Mine มุดดินอยู่นะตรงนี้ไว้ครับ snipe ไปที่ High Templar แตกเรียบร้อยครับ โดน อี เอ็ม พี เข้าไปอีกนะโล่หายเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โหฝั่งสีน้ำเงินถึงกับต้องถอยเลยนะจริงๆเนี่ยเขาสู้ได้อยู่นะ เออแต่ว่าถ้าดูจากอัปเกรดแล้วเนี่ยฝั่งสีน้ำเงินน่าจะสู้ยากอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงเขาขึ้นอัปเกรดบวกสองไปแล้วนะ โอเคบวกหนึ่งพลังโจมตียานเกราะกำลังมานะฮะพวกยานยนต์พวกยานพาหนะเครื่องจักรทั้งหลายแต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงก็ได้เวลาเคลื่อนทัพมาแล้วนะฮะจ่อหน้าบ้านฝั่งสีน้ำเงินเลยโอ้แล้วตรงนี้มี Colossus ด้วยตั้งสามตัวนะฮะ เป็น unit ที่เอาไว้ละลายกองทัพ Marine โดยเฉพาะเลยนะ เอาไว้สู้กับกองทัพ bio ของฝั่ง Terran นะแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีแค่ Colossus นะฮะ Disruptor ก็กำลังมาด้วยนะครับสองตัวนะตรงนี้สองตัวเอ้ยลงนิวเคลียร์ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะฮะอือหือฝั่งสีแดงต้อง ดึงกองทัพให้ได้เอ้าโกตายโอเคครับชัดเจนเรียบร้อยอือหือ ว่าไงฮะจังหวะนี้สแกนดูเลยนะครับ ก็เห็นเท่านี้นะฮะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้ Ghost ตัวที่ลงนิวเคลียร์มัน ตายอ่ะตายหรือกด cancel ไม่รู้นะแต่เอาเป็นว่ามันลงไม่สำเร็จแล้วกันนะฮะ ต้องสร้างใหม่ไหมครับเนี่ยโอ้โห barrack เยอะมาก ตรงนี้มี observer แอบมาสอดแนมด้วยตัวหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็ drop ลงมา heal เรียบร้อยโอเค base สี่นะจากฝั่งสีแดงมาแล้วนะฮะ สีน้ำเงินก็เช่นกันนะครับ เก็บแร่เพลินๆนะมีการลงป้อมลงทุยลงป้อมไว้หลังแนวแร่ด้วยนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับ shield battery สามจุดโอเคชัดเจนแล้วตรงนี้ว่าไงฮะ ปะทะกันอีกแล้วนะครับผม Disruptor ส่งลูกบอลไปไม่โดนเลยนะจริงๆมันคือ Purification Nova นะ เป็น skill นะ แต่ลูกบอลเมื่อกี้นี่มันเป็นอ่ามันชื่อว่าอะไรนะ Purification Orb ใช่ปะ ตรงนี้ Dark Templar โอ้โหเข้ามาอย่างอุกอาจเลยนะฮะเรียบร้อยครับ เอ ส ซี วี แตกหมดเลยนะฝั่งสีแดงถึงกับต้อง แอล โอ แอล เลยฮะ Laugh out loud นะฮะ แตกเลยนะครับ เรียบร้อยครับตรงนี้กองทัพลงมาตรงนี้หมดเลยนะครับไม่มีอะไรคุ้มกัน base นี้เลยนะฮะนอกจากไวกิ้ง มันไม่พอนะ เรียบร้อยครับผมแล้วยังไงฮะมาตรงนี้ Disruptor มาจ้าเอพอดีครับเจอ อี เอ็ม พี เข้าไปบึ้มอู้ยแล้วฝั่งสีแดงไม่ดึงออกด้วยนะเนี่ย หายไปหลายคนเลยนะเมื่อกี้โอ้โห เราจะสู้ยังไงไหวครับเนี่ยจังหวะนี้แตกโอ้โหร่วงเป็นใบไม้เลยนะ ฝั่งสีแดงนี่เขาพูดเยอะจังเลยนะ บุกมาทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะอ่า เจอ Disruptor ไปนะครับแตกขบวนนะฮะเรียบร้อยฝั่งสีแดง จี จี ครับยังไงก็สู้ไม่ไหวแล้วฮะจังหวะนี้ผลิต unit มาเนี่ยไม่ทันแล้วนะฮะ โอ้แล้วเขากดอันนี้อัปเกรดบวกสามนะฮะกำลังมานะไอ้บวกบวกบวกสามเออถูกแล้วนะฮะ โอ้โหอย่างเดือดเลยฮะผมขอไม่แปลแล้วกันนะที่เขาคุยกันนะอืม ด่าทอกันปกตินะครับไม่รู้ว่าจะด่ากันทำไมนะหยาบคายกันนะ <laughs> เล่นด้วยกันดีๆพูดด้วยกันดีๆก็ได้นะครับเออนี่ไงมีเซ็นเซอร์ด้วยนะเนี่ย ตรงนี้เรียบร้อย จริงๆเนี่ยถ้าหากว่าฝั่งสีแดงไม่ดึงกองทัพไปเยอะขนาดนั้นนะฮะเขาจะพอมีกองทัพที่จะเอาไว้สู้ตรงไหนวะ อ่าน่าจะไว้กัน base นี้ได้อยู่นะแต่ว่าปัญหาคือ เขาดึงมาฝั่งนี้ไงตอนที่ ดี ที มันเข้านะนี่ไงเรียบร้อยครับไม่มีอะไรมาป้องกันตรงนั้นแล้ว กองทัพมันก็มาจ้าเอกับ Disruptor พอดีนะก็โดนไปดอกหนึ่งนะ หายไปหลายคนเลยนะครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห ก่อนไปนี่ก็สบถคำหยาบแบบที่ไม่ควรด้วยนะฮะ อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วก็ เป็นสไตล์แบบแพ้แล้วผ่านนะฝั่งสีแดงเออนะฮะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณฟรัสสแว็กโยโลจาก clan พิกทูนะฮะฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ